Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้เค้กน่ากินจังเลย เค้กสโนไวท์
วันคล้ายวันเกิดน้องแอดมินนะคะ
เค้กสโนไวท์ด้วย
แอดมินนี่เอาไปป้อนเอาป้อนแต่นไปแล้วป้อนแต่นแล้ว
เค้กน่ารักมาก
ป้อนแต่นแล้ว
แล้วไปแล้ว
เอา
อ่ะอ่ะอ่ะให้ให้ใครให้ใครให้แตนเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ย
ป้อนมาป้อนลงหน่อยมา
ป้อนใครอีกทีนี้ป้อนใครอีก
ป้อนใครป้อนใคร
ให้ใครให้ใครเนาะให้ใคร
จิ้มมาให้จิ้ม
ว้าย
อ้าวคิดเอง
ให้จิมแล้วตักให้จิมแล้วตักให้จิมตักให้จิมก่อน
จิมตักเอง
ให้ให้จิมตักเองเหรอ
ตักเองด้วย
โอ้ยให้ลุงจิมมาตักเอ
ไม่ป้อนไม่ป้อน
ง
ป้อน
ให้จิ้มมากินเอง
น้อง
อ๋อป้อนน้อง
ป้อนน้อง
อ๋อให้จิมป้อนน้อง
ป้อนน้องวันนี้เหรอน้องอ่ะ
คือคักนะคะคือคักเนี่ยค่ะ
น้องไม่กินพี่กินเอง
แอดมินให้ใครกินอีกแอดมินให้ใครกินอีก
เอ็นเอ็นเอ็น
แอดมินให้ใครกินอีก
ใครจะได้กินอีกเนาะ
กาแฟนะครับสี่กล่องหนึ่งพัน
นะคะ
อยากเด้
หนูจะให้ใครอี
ถูกรางวัลหรือเปล่าไม่ถูกค่ะ
ก
เอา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 
แอดมิน
ป้อนจะกินคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
อ้าวกินเองซะเลย
แซ่บหลาย
กินน้ำดอก
นะคะไม่ถูกเลยค่ะเอาแล้วนะฮะเอาแล้วโอ้โหดูเจ้าภาพ
อืม
ยืนเตะท่ากินนะ
อ้าว
โอ้โหกัดช้อนเลย
ช้อนแตก
โอ้โหกัดช้อน
มันหิวแห้งไปบอก
เลย
แซ่บหลายบ่
แซ่บอย่างแรงบอก
แซ่บหลาย
โอ้ย
กระโปรงกับช่วยบ่ล่ะ
แอดมินแอดมิน
ร้องเพลงแล้วร้องเพลงแล้ว
อ่ะลองเพลงอีกเออจุดอีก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 
Happy birthday
Happy birthday to you
เดี๋ยว
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเป่าเป่าเป่า
เป่าไฟเป่าไฟ
เป่าอีกเป่าอีกเป่าอีกรอบนึง
รอบแล้วไปเป่าแล้ว
โอ้ย
ไปเดี๋ยวเอาปิดเข้าไป
เป่าแล้วเอา
เละแล้ว
เอาเป่า
เอาแล้วลูก
เป่าให้ดับเร็วๆแรงๆหนึ่งสอง
หนึ่งช้อน
หนึ่งสอง
หนึ่งช้อน
แรงแรง
หนึ่งช้อน
เมาเค้กแล้ว
หนึ่งช้อน
เอ๊
วันนี้วันคล้ายวันเกิดนะคะน้อง
ตักให้เบดากินเด้เบดาอยากเด้
พี่น้อง
กี่ขวบคะคุณแม่
โอ้รักน้องมากเลย
สองขวบนะคะวันนี้นะคะ
รักน้องนะคะ รักน้อง
อีกอะไรพอแล้วเดี๋ยวทาเป้าตอนเย็นพอแล้ว
จะเป่าอีก
เดี๋ยวตอนเย็นมีอีกนะคะตอนเย็นมีอีก
โอ้ยอยากกินเค้กจังเลย
สวัสดีคุณหยงด้วยนะคะ
เอ็นล่ะ เอ็นล่ะ
เอ้า
โอ้ยแอนกินไม่ได้ แอนกินเค้กไม่ได้
เสือยังไม่ได้กินเลย เสืออยากกินเค้ก
ให้พี่เฟิร์นให้พี่เฟิร์นกิน
เดี๋ยวยังไม่ได้กินเลย
ให้พี่เฟิร์นกินแล้ว
ไหนไหนให้เสือกินเนาะ
ให้พี่เฟิร์นยัง
ป้อนเบดา
ป้อนไข่
นั่นน่ะน่ะเบดาก็ยังไม่ได้เลย
ซ้อนนี่อ่ะ
ต้องเป็นการ
อยากเด้อยากเด้
โอ้ ยจะป้อนใครดีเนาะ
เสือนี่เสือ เอา
ป้อนตัวเองดีกว่าป้อนตัวเองดีกว่า
เสือนี่นี่นี่
เออเอาเอาจะจูงมือใครมา
ไปแล้ว
เอาแล้ว
อ๋อหาพลอยอ่ะพลอยไปไหนอ่ะ
ให้พลอยมาให้พลอยมา
พลอยหายแล้ว
พลอยไม่มีมาพี่มา
<laughs>
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเย็นนะคะ เดี๋ยวไปดูคุณลุงทำงานนะ เอฟ ซี เนาะนะคะวันนี้นะคุณลุงก็
อืม
ก็มากินกับน้อง
ดูกระโปรงนะฮะอื้อหือ
เอ้ยมาพี่
อ่ะมีรำนะฮะน้องน้องตองนะรำกับนะคุณป้าล้อมนะครับผมนะมาดูรำกันนะครับ
น้องตองจะรำนะคะตอนนี้นะคะ
เออมันอยู่ฝั่งพี่
น้อมือสิบนิ้วลูกน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแบ่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกพร้อมกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย บ่อยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใจออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง บ่อยน้อ
อ่ะนบก่อนนบก่อนนบก่อน
สาธุ
อ่ะสาธุก่อนสาธุก่อนสาธุก่อน
เค้กวันเกิดก้อนที่สองนะฮะ
ยิ้มสวยๆด้วย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเติบใหญ่เป็นสาวเด้อ
จากไหนครับ
จากแม่ย่า
โอ้
จากจากคุณย่าเหรออ๋ออ้าวยังไม่ดับยังไม่ดับอีกรอบนึง
ทำไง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 
เอาเป่าแล้วเป่าแล้ว
เอามาใกล้
ให้น้องเป่าแล้ว
เออเออเออ
เอาพลอยเป่า
เออ
พลอยถอดออกเลย
โอ้จะได้กินเค้กไหม
เป่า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 
เค้กไหม
พยายามความพยายามที่การเป่าอ่ะดึงออกไหมพี่ ไม่ดับหรอกดึงออก ดึงออกมันไม่ดับ
ดับแล้วดับแล้ว
เดี๋ยวมันขึ้นมาใหม่
เอ้ยดีใจดีใจ
ตบมือกันตบมือกัน
เอ๊ะอ้าวติดอีกแล้ว
เอามันไม่ยอมดับเนาะ
เป่าไม่ดับเป่าไม่ดับ
แม่แม่
เออเอามึงได้ลูกมือนะโอ้เป็นแท้
โอ้
ฮัลโหล Happy birthday to you
เอากิน
อ้าวไอช้อนช้อน
แล้ว สุดยอด
อะไรแล้ว
หอมแก้มเบะด้วย
เอาหอมแก้มแม่ก่อนแล้ว
หาหอมแก้มเบะก่อนแล้วขอบคุณค่ะ
เอาหอมแก้มแม่ก่อนแล้วโอ้
แล้วหอมแก้มพี่พลอยล่ะ
หอมแก้ม
พี่พลอยก่อน
เร็วหอมแก้มพี่พลอยเร็ว
อาพลอย
โอ้
เอาพลอยเร็วเอาเอามาเสียบฝั่งนี้แล้วบัดนี้จะเอาเลข
เอาเลขสองมาเสียบ
ให้อ่างเปาด้วยอ่างเปากันเกิด
ว้าว คุณย่ามีอ่างเปาให้ ว้าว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 โอ้
จ้าให้พลอย
พลอยฝากไว้ แม่อยู่ไหน
เอาไปหาแม่เปรี้ยวแล้วบัดนี้นะหาแม่เร็วให้แม่เก็บเร็ว
อ๋อ จะให้แม่เก็บตังค์โอ้
เอาไปให้แม่เร็ว
เฮ้ย
น่ารักมาก
นี่
อะไรอีกเอาไปใส่อันไหนอีก
กินไหม
โอ้โหยายอีกยายเค้ก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ยาย